องค์การเภสัชกรรมจัดประชุม Joint Oversight Committee Meeting ครั้งที่ ห้า ร่วมกับสถาบันKAKETSUKEN ที่โรงแรมพูลแมนบางกอกคิงพาวเวอร์ เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา พลโทสุปกรณ์สงวนชาติสรไกร ประธานกรรมการองค์การเภสัชกรรม เป็นประธานในการประชุม Joint Oversight Committee Meeting ครั้งที่ ห้า ซึ่งเป็นการประชุมร่วมระหว่างผู้บริหารระดับสูงของสถาบันKAKETSUKENและองค์การเภสัชกรรม เพื่อประเมินความคืบหน้าและสรุปผลการดำเนินงาน ตลอดจนกำหนดแนวทางให้การสนับสนุนจัดตั้งโรงงานผลิตวัคซีนให้ได้ตามเป้าหมาย ซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงในการให้ความช่วยเหลือทางเทคนิคในการวิจัยและพัฒนาการผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดนกแก่องค์การเภสัชกรรม